สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เครื่องบิน N สาม F ก็จะมาบอกวิธีการทำยังไงให้ speed ของเราปลอดภัยนะครับ จากการไหม้นะครับ คือบางทีเครื่องบินเราบินไปแล้วตกน้ำหรือโดนความชื้นสะสมแล้วมันไหม้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ใช้นี่นะครับ อีพ็อกซี่ครับ อีพ็อกซี่มาผสมกันนะครับ เป็น อีพ็อกซี่ที่แบบแห้งเร็วนะครับ เป็นชนิดใสผสมกันนะครับ แล้วก็ทาลงไปที่ speed ของเรานะครับเนี่ยเคลือบไว้เลยครับผม เคลือบด้านบนนะครับ ด้านข้าง ด้านล่าง เคลือบให้หมดเลยครับ ด้านข้างด้วยนะครับ แล้วมันจะทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปในวงจรไม่ได้นะครับ คราวนี้เวลาเครื่องบินตกน้ำหรือโดนความชื้นสะสมเนี่ย ก็จะไม่เป็นไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเคยเล่นแล้ว ผมเล่นไฮโดรแพนนะครับ แล้วมันพลิกคว่ำครับ พอคว่ำเสร็จปุ๊บ ไอ้ speed กับมอเตอร์เนี่ยมันจมลงไปอยู่ข้างล่างในน้ำเลย แต่คราวนี้พอผมลองเร่ง stick ที่รีโมทดู เออมันมอเตอร์มันหมุนได้ครับ โดยที่ speed ไม่ไหม้ครับ คราวนี้มันก็ค่อยๆตี ใบพัดมันก็ค่อยๆตีน้ำเข้ามาที่ฝั่ง ผมก็ไม่ต้องว่ายน้ำไปเก็บเครื่องบินด้วย สะดวกผมมากเลย แล้วก็อุปกรณ์ไม่เสียหายเลยนะครับ เพราะแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่เป็นไร speed ก็ไม่เป็นไร receive ก็ไม่มีปัญหาครับ receive นี่สามารถเป่า เอาไดร้อนเป่าแล้วก็แช่ข้าวสารครับ ก็หาย แต่ speed นี่สำคัญครับ เพราะ speed นี่โดนน้ำมันจะไหม้ตรงนั้นเลย ถ้าโดนน้ำแล้ว คือสมมุติเราเล่นเนี่ยมันมีความร้อนอยู่ที่ speed แล้วเวลาลงน้ำเสร็จปุ๊บ มันจะไหม้เลยครับ ควันจะขึ้นมาเลยฟอดดังฟอดฟอดเลย ก็สำหรับ บางท่านนะครับที่ยังไม่ได้เอาอีพ็อกซี่ทา speed เอาไว้ก็ผมแนะนำให้ทานะครับ คุ้มค่ามาก วันนี้เครื่องบิน N สาม F ก็ฝากเทคนิคง่ายๆไว้นะครับ ผมก็ได้ความรู้ต่อมาจาก YouTube เป็นชาวต่างชาติแล้วก็พี่ๆชาว อาร์ ซี นะครับ มาแบ่งปันความรู้กัน ผมก็เอาความรู้มาบอกต่อ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ